กับสวัสดีท่านคณบดีนะครับ ท่านคณาจารย์ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ คงใช้เวลาไม่มากนะครับ ในส่วนของบทบาทของวิชาชีพเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษานะครับ แล้วก็คงจะพูดในลักษณะที่เป็น ให้เห็นความก้าวหน้านะฮะ แล้วก็สิ่งที่เราจะต้องปรับวิธีการคิดในยุคถัดไป ว่าถ้าเรายังอยู่ในวิชาชีพของนักเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษานั้นเราจะมีทิศทางและวิธีการอย่างไรนะครับ ในการที่จะเข้าสู่การเปลี่ยนผ่านสู่สังคมที่ชาญฉลาดครับ ก็คงใช้เวลาไม่นานนะครับ แล้วก็อยากจะให้ท่านเห็นภาพว่าจากที่เราฟังกันมาในช่วงเช้าเนี่ยมันมีอะไรที่เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นบ้างนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะฮะ ก็อยากจะเรียนทุกท่านนะครับว่าในสาขาของเราเนี่ยเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาเนี่ยหัวใจหลักๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ การเป็นนักออกแบบการสอนนะฮะซึ่งจะเรียกว่า instructional designer แล้วก็เน้นที่จะนำเทคโนโลยีมา apply เพื่อใช้ทางด้านการศึกษา วันเวลาเปลี่ยนผ่านมาหลายสิบปีครับ ช่วงเวลาในการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้ถึงจุดที่เปลี่ยนผ่านหนักที่สุดในช่วง ชีวิตของนักเทคโนเลยนะครับสำหรับผมถือว่าแทบจะพลิกนะฮะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งหมดเลย ดังนั้นสิ่งที่เราจะคุยกันในช่วงนี้นะครับสัก ยี่สิบ นาทีเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการปรับ mindset แล้วก็วิธีคิดใหม่ แล้วก็การ up skill ในเรื่องของคนที่จะอยู่ในวิชาชีพของเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาต่อไปเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจอะไรบ้าง บทบาทเดิมของเราที่เคยเป็นครูแล้วก็อยู่ในโรงเรียนแล้วก็ผลิตสื่อเนี่ยมันหมดไปแล้วนะครับ นะฮะอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดในช่วง สิบ ปีของเทคโนโลยีการศึกษาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่สามารถจะบรรจุ นะฮะท่านที่จบเทคโนโลยีการศึกษาในระดับปริญญาตรีเพื่อเป็นครูได้เหมือนในอดีต ฉะนั้นการปรับเปลี่ยนอันนี้ทำให้หลายมหาวิทยาลัยตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนชื่อของหลักสูตรไปเป็นเทคโนโลยีดิจิตอลเพื่อการศึกษาบ้างคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีการศึกษาบ้างนะครับเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาอะไรต่างๆมาก เราพยายามที่จะผลักดันในคุสภาเพื่อให้เปลี่ยน ให้เราสามารถที่จะบรรจุได้แต่สุดท้ายเราต้องยอมรับความจริงนะครับว่าตอนนี้ถึงจุดที่เราจะต้องเปลี่ยนผ่านไปทั้งหมดแล้วนะครับจากวิธีคิดเดิม ทำไมถึงบอกว่าต้องเปลี่ยนผ่านเยอะกว่าเดิมครับ แนวคิดเดิมของเราเนี่ยนักเทคโนโลยีการศึกษาทำได้ทุกอย่างครับ ในโรงเรียนเนี่ยเราเป็นทั้งตากล้องเราถ่ายคลิปนะครับเราจัดการ network เราจัดการเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับในสถานศึกษาเนี่ยต้องอาศัยเราในทุกอย่างเลย เราต้องมีพื้นฐานหลักสองส่วนในส่วนที่เป็นนักเทคโนโลยีแล้วเราก็ต้องมีพื้นฐานในเรื่องของการศึกษา สองอย่างเนี่ยคือพื้นฐานหลักของความเป็นนักเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนผ่านไปแล้ว หลังจากช่วงโควิด ช่วง สอง ปี สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยท่านยอมรับความจริงได้เลยครับว่าเราจะไม่กลับไปเหมือนเดิมอีกแล้ว อะไรคือสิ่งที่จะเปลี่ยนผ่านเราไปในอีกจุดหนึ่งนะครับ สิ่งนี้คือสิ่งที่เรียกว่า disruptive technology นะฮะภาษาที่ผมใช้ในการเขียนตำราในเรื่องนี้ก็คือเรื่องของวินาศสันตโนโลยี คำว่าวินาศสันตโนโลยีแปลว่ามันมีเทคโนโลยีที่เข้ามาอย่างรุนแรงแล้วมันยกเลิกวิธีการเก่าของเราไปทั้งหมด ฉะนั้นนักเทคโนเดิมที่มองตัวเองเป็นแค่ ครูในโรงเรียนผลิตสื่อเป็นตากล้องเป็นถ่ายคลิปอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้เขาไม่ได้ต้องการท่านเพียงแค่นั้นอีกต่อไปแล้ว ช่วงโควิดที่ผ่านมานี่เห็นชัดเลยนะครับ สามปีที่ผ่านมาเนี่ยสมาคมเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษานี่เหนื่อยมากทุกคนเลยเพราะใครๆก็เรียกเราไปทั้งนั้นเลย นะฮะมีอบรมโดยสมาคมเนี่ยทุกสัปดาห์กรรมการสมาคมเราทุกคนเนี่ยเป็นวิทยากรที่ต้องออกไปให้ความรู้กับเขาว่า โลกมันเปลี่ยนแล้วนะเทคโนโลยีมันต้องเข้ามาแทนวิธีการคิดเดิมๆหมดมัน disruptive มันเปลี่ยนผ่านเลยเปลี่ยนชนิดที่เรียกว่า มันจะไม่กลับไปเหมือนเดิมครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดที่ผมบอกกับทุกคนเสมอคือว่า อะไรที่เราเรียนรู้มาใน สิบยี่สิบ ปีนี้ เขาเรียนรู้ได้เท่าเราหมดแล้วครับ ครูทุกสาขานะครับอาจารย์ทุกที่เขาเขารู้หมดแล้วอะ ตอนนี้กลายเป็นว่าเราคือคนที่รู้น้อยที่สุดนะครับในในยุคสมัยของเทคโนโลยีดิจิตอลแล้วเรากำลังตกในสภาวะลำบากที่ว่า เรายังอยู่ในบทบาทเดิม ในขณะที่โลกเขาเปลี่ยนแล้วเขาต้องการสิ่งที่รู้มากกว่าเดิม เขาไม่ต้องการวิธีการเดิมๆของเราอีกแล้วเขาบอกว่าของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำไมแล้วครับเขารู้แล้ว คำถามคือแล้วเราจะอยู่ยังไงต่อไปในยุคที่มันเปลี่ยนผ่านแล้ว สังคมมันเปลี่ยนแล้วครับ เอ ไอ มันเข้ามาแล้วคุณอิสเล่ก็บอกแล้วครับเมื่อกี้ผมขอโปรแกรมแล้วนะครับประเภทพูดเสร็จแล้วออกข้อสอบให้ผมเลยเนี่ยนะผมอยากได้แบบนั้นเลย ครูเขาก็อยากได้แบบนั้นแล้ว นะฮะแต่เรายังมีวิธีคิดเดิมอยู่นี่คือความที่น่าเป็นห่วงของเรา มันเข้าสู่ช่วงที่ transformation เรียบร้อยแล้วมันเป็นยุคที่ tracking แล้วนะครับมันเป็นยุคที่เราไม่สามารถจะกลับไปใช้วิธีการคิดเดิมๆแล้วเราก็บอกว่าเนี่ยเรายังเป็นนักเทคโนนะ เพราะเขาเห็นเราเป็นอีกแบบหนึ่งแล้ว เขามองว่าเราต้องเก่งเทคโนโลยีกว่าพวกเขา เราต้องเรียนรู้เทคโนโลยีได้ดีกว่าเขา และเราต้องออกแบบกระบวนการคิดระบบการสอนอะไรได้ดีกว่าพวกเขา จากนั้นเขาบอกว่าเขาอยากได้ที่เป็นไฮบริด เขาอยากได้ที่มันผสมผสานออนไลน์ออฟไลน์ เขาอยากได้ high flex เขาอยากได้ทุกอย่างครับ และเทคโนโลยีปัจจุบันมันไปสู่จุดที่เป็น hyper automation นะฮะ แปลว่าระบบอัตโนมัติจะไม่ใช่แค่อัตโนมัติเฉพาะตัวมันเอง แต่มันจะอัตโนมัติหลายๆอย่างมาประกอบกัน แล้วเราตามทันไหม ระบบอัตโนมัติต่างๆ จะเข้ามากลายเป็นเรื่องปกติ ความต้องการใช้คนจะค่อยๆลดลงไป แล้วโลกนี้ก็พยายามที่จะเป็น เรียลลิตี้ในแบบใหม่ที่ทุกท่านรู้จักดีกับจักรวาลนฤมิต ผมเหนื่อยมากเลยครับในช่วงหลายปีนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็ปรับอย่างรวดเร็ว นะฮะ ต้องตามทุกวันต้องมีเรื่องใหม่เข้ามาแล้วต้องทำความเข้าใจแล้วต้องปิดจบให้ได้ภายในหนึ่งสัปดาห์แล้วต้องถ่ายทอดอย่างรวดเร็วเลย งานวิจัยของผมในช่วงหลายปีมานี้ ผมเน้น Imagineering ครับ จินตวิศวกรรม เพราะว่าเขาต้องการคนที่จะต้องไปสร้างนวัตกรไปสร้างนวัตกรรม ฉะนั้นเมื่อมันเป็นจินตวิศวกรรมมันเป็น engineer มันเป็น Imagineering เนี่ยวิธีการเดิมที่เราเคยใช้ในการผลิตปกติของเราเนี่ยใช้ไม่ได้แล้ว แล้วสังคมยุคต่อไปที่ท่านจะเจอมันจะเป็น Society ห้าจุดศูนย์ มันไม่ใช่ Society สี่จุดศูนย์ ครับ ห้าจุดศูนย์ ที่มองโลกนี้อีกแบบหนึ่ง ถ้าท่านเห็นคลิปวิดีโอต่างๆในปัจจุบันเนี่ยมีคนถามอยู่เรื่อยแหละ เอ้ยนี่มันทำได้จริงเหรอ ไอ้นี่มันตัดต่อคลิปหรือเปล่า ไอ้นี่มันใช้เทคนิคพิเศษหรือเปล่า ผมบอกว่าที่ท่านเห็นนะของจริงทั้งนั้น ผมเห็นงานวิจัยที่ก้าวหน้าใน ห้า หรือ สิบ ปีหน้าเนี่ยเยอะมากเลย แต่เราแต่ต้องปรับให้มันเข้ากับตรงนั้นนะครับ ฉะนั้นโลกในยุคหน้าเนี่ยท่านจะเจอสถานการณ์ที่มันจะเข้าสู่ยุค ที่ใช้เทคโนโลยีอย่างเต็มรูปแบบ ทุกท่านจะคุ้นเคยกับ ไอ โอ ที Big Data เอ ไอ ห้าจี อะไรต่างๆเนี่ย อันเนี้ย normal เลย ปกติเลยครับ เพราะฉะนั้นความปกติเนี่ยมันเป็นความปกติใหม่ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา มันเป็น new normal ครับ แล้วเรากำลังเจอสถานการณ์ที่เรียกว่า next normal สถานการณ์ที่นักเทคโนต้องปรับเปลี่ยนบทบาทไป และไม่ใช่เปลี่ยนแค่ตัวของเราสภาพแวดล้อมของเราที่เป็นสถานศึกษาที่ทำงานของเรากระบวนการคิดของเด็กรุ่นใหม่ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกเลย นะฮะ ดังนั้นบทบาทของนักเทคโนโลยีจึงไม่ใช่บทบาทเดิมนะครับ ผมบอกบอกล่วงหน้าไปเลยครับ หลักสูตรใหม่ที่กำลังออกมาในหลาย ๆ ที่เนี่ยนะฮะผมไปวิพากษ์เนี่ยผมบอกเลยว่าต้องต้องปรับใหม่ ก้าวกระโดดไปข้ามช็อตเดิม โดยอยู่บนพื้นฐานความยิ่งใหญ่ของเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา ในเรื่องของการออกแบบการสอนในเรื่องวิธีการสอน วิธีคิดเดิมใช้ได้ครับ แต่ต้องปรับไปใช้กับยุคสมัยใหม่ ผมจึงมีเวลาแค่ สิบ นาทีเท่านั้นในการบอกท่านว่าบทบาทของนักเทคโนเนี่ย จะปรับใหม่ห้าแกนนะครับ นะฮะก็คือเราจะต้องเปลี่ยนมาเป็นนักวิเคราะห์และจัดการเรียนรู้ครับ จะต้องกลายมาเป็นนักออกแบบการคิดนะครับ นะฮะ ต้องเป็นคนที่ออกแบบวิธีคิดให้เขาอะ แล้วเขาจะพูดเสมอเลยว่าในไทยเนี่ยมันสอนวิธีการคิดไม่ได้ แล้วใครเป็นคนสอนให้เกิดวิธีการคิดได้ นักเทคโนจะต้องเป็น Design Thinking เป็น Design Thinker เราจะต้องเป็นผู้ที่เน้นในการพัฒนาโลกเสมือนจริงให้กับโลกยุคหน้า เราคือผู้สร้างสรรค์สื่อและนิเวศการเรียนรู้ครับ แต่ท่านรู้ไหมสิ่งที่ท่านจะทำเยอะที่สุดหลังจากนี้ไป ห้า หรือ สิบ ปีข้างหน้า ท่านจะกลายเป็นผู้ประเมินนวัตกรรมและเทคโนโลยีครับ เพราะเขาจะขอสาขาเราเสมอ เวลามีคนมาถามเลยว่าเนี่ยเขาจัดงานประกวดนวัตกรรม จัดงานเทคโนอะไรต่างๆเนี่ยเขาให้เราไปทำอะไรรู้ไหมครับ ให้เราไปเป็นกรรมการฮะ แล้วเดี๋ยวท่านจะเป็นกรรมการกันตลอดเลย เพราะเขาเชื่อว่าเราคือสาขาที่จะทำไมครับ ที่จะเข้าใจนวัตกรรมและเทคโนโลยีได้ดีที่สุด ท่านจะต้องกลายเป็นผู้ประเมินนวัตกรรมและเทคโนโลยีครับ ดังนั้นก่อนอื่นจุดที่ท่านจะต้องปรับเลย เราไม่ได้อยู่กับ ADDIE Model อีกต่อไปนะครับ เราคือผู้ที่ออกแบบการเรียนรู้ครับ เป็นผู้ที่จัดการเรียนรู้ วิธีคิดของเราต้องปรับไปในทิศทางนั้น เรากลายเป็นผู้ที่จะต้องเป็นผู้ออกแบบแนวคิด ออกแบบวิธีการคิด ทำยังไงถึงจะออกแบบการสอนให้เด็กเขาคิดวิเคราะห์แก้ปัญหา ให้เขาคิดสร้างสรรค์ ให้เขากลายเป็นนวัตกรได้ สิ่งเหล่านี้ท่านต้องปรับวิธีการกระบวนการ เน้น Design Thinking ปรับ Mind คิด โทษ ปรับ Mindset ของหลักสูตร แล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีการคิด เปลี่ยนวิธีการเรียน ปรับวิธีการสอน เข้าสู่ยุคที่มันเป็น extended reality เต็มรูปแบบครับ ฉะนั้นเมื่อบทบาทของเราเปลี่ยน สิ่งที่เราจะเปลี่ยนหนักที่สุดคือว่า เทคโนโลยีเนี่ยมันเยอะมากครับ ผมพูดเสมอกับบรรดานักเทคโนโลยีการศึกษาว่าท่านไม่มีทางตามทันเทคโนโลยีนะครับ ไม่มีทาง ผมอยู่ในวงการนี้มา สี่สิบ ปีนะครับ ตั้งแต่สมัยเป็นโสตทัศนศึกษา ตั้งแต่ปริญญาตรียุคแรก ๆ เลย เห็นการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ผมเรียนเมื่อ สี่สิบ ปี สามสิบ ปีที่แล้วเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ไม่มีอะไรที่เอามาใช้ในปัจจุบันนี้ได้เลย ดังนั้นจึงฝากไว้กับทุกท่านว่าท่านจะต้องปรับวิธีคิดว่า ทำยังไง ท่านจะไปทำ learning design canvas ได้ให้กับคนทั้งหลายได้ คนเดี๋ยวนี้มีเวลาคิดแค่แป๊บเดียวครับ เขาดูภาพเดียวแล้วเขาอยากได้เลย ท่านต้องปรับวิธีคิดจากธุรกิจจาก Business Model Canvas มาเป็น Learning Design Canvas ให้ได้ แล้วหลังจากนั้นท่านต้องเป็นผู้ประเมินในยุคสมัยใหม่ได้ ท่านต้องรู้จักเทคโนโลยี Evaluation Canvas สไลด์ผมนี่เป็นองค์ความรู้ใหม่ทั้งหมดครับ แล้วท่านไปดูตามได้เลยครับว่ากระบวนการคิดแบบนี้มันคืออะไรในยุคต่อไป เพราะว่าแต่ละประเด็นนี้คือบทบาทที่ต้องเปลี่ยนแปลงใหม่ของนักเทคโนโลยีการศึกษาในยุคหน้าและยุคที่ ห้า ปีหรือ สิบ ปีข้างหน้า สิ่งที่ท่านต้องฝึกให้เยอะเลยครับ การวางกลยุทธ์ครับ ว่าถ้าท่านจะจัดการเรียนการสอน จะวางกลยุทธ์อย่างไร ใช้เทคนิควิธีการอย่างไร เทคโนโลยีอะไรที่เหมาะสม สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ ยุคของท่านจะต้องปรับเปลี่ยนบทบาท นะฮะ นักเทคโนจำนวนมากเนี่ยจะชอบเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็จะเอาเทคโนโลยีนำเสมอ แต่ท่านทราบไหมครับ เทคโนโลยีเนี่ยเป็นตัวท้ายสุดเสมอของบทบาทนักเทคโน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ท่านต้องไปเลือกท้ายสุด แต่สิ่งที่ท่านต้องทำก่อนคือต้องทำกลยุทธ์ก่อน นั้นคนที่จะเป็นนักเทคโนบทบาทที่ท่านต้องมีหลักๆเลยนะครับ ท่านจะต้องวาง literacy ของตัวเองให้ดี การใช้เทคโนโลยีเนี่ยมันอยู่ที่ literacy เลย ไม่ว่าจะเป็น information literacy media literacy technology literacy มอง literacy ให้เป็นตัวแกนหลักของความเป็นนักเทคโนโลยีการศึกษา เรียนรู้ที่จะมีความฉลาดทางดิจิตอลให้มากครับ ในยุคสมัยใหม่ นะฮะ Digital Intelligence Digital Quotient ครับ นี่คือบทบาทของนักเทคโนโลยีการศึกษาครับ ต้องเยอะเลย และสิ่งที่ท่านโดนมากที่สุดในยุคปัจจุบัน แล้วท่านหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย Digital Literacy ครับ ฉะนั้น Digital Literacy Digital Competency Digital อะไรต่างๆ พวกนี้มันคือคำหลัก ของนักเทคโนว่า Literacy ต้องมาก่อน ถ้านักเทคโนไม่มี literacy เพียงพอท่านไม่สามารถจะเป็นโค้ชให้ใครได้ ท่านไม่สามารถให้คำแนะนำใครได้นะครับ เมื่อวานนี้สมาคมก็จัดอบรมเวิร์กช็อปให้ เราหวังว่าปีต่อๆไปเราก็จะพยายามมีเวิร์กช็อปให้อย่างเงี้ยทุกปีเพื่ออัปเดตนะครับเทคโนโลยีให้กับทุกท่าน แล้วก็เสริม literacy ให้กับทุกท่าน เพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นพื้นฐาน แต่มันไม่ใช่สิ่งที่คงทน เทคโนโลยีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา ไม่มีเทคโนโลยีตัวไหนที่คงทนครับ ดังนั้นความเป็นนักเทคโนโลยีการศึกษาเนี่ยต้องฝึกให้มี literacy มี competency เป็นตัวหลักนะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะ ให้เห็นภาพว่าบทบาทของนักเทคโนโลยีทางการศึกษาที่จะต้องเปลี่ยนไปใน ห้าหรือสิบ ปีข้างหน้านั้นเป็นอย่างไร และทุกครั้งที่ผมไปคุยที่ไหนก็ตามครับ สามสิ่งที่จะต้องให้นักเทคโนโลยี การศึกษา ได้ คงอันนี้เอาไว้เสมอนะครับ สืบทอดมาเป็นรุ่นๆนะฮะ อันที่หนึ่งผมเรียกอันนี้ว่า สาม แอล นะครับ อันที่หนึ่งครับ literacy เป็นสิ่งที่ท่านต้องมี บทบาทของนักเทคโนต้องมีแน่นอนครับ literacy ต่างๆที่คุยมาเมื่อกี้นี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านต้องยอมรับว่าเมื่อท่านเข้าสู่ field ของเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาแล้ว ท่านต้อง learning how to learn ไปตลอดชีวิตนะฮะ ทำไมถึงต้องบอกว่าท่านต้อง learning how to learn ไปตลอดชีวิต เพราะเมื่อท่านเจอเทคโนโลยีใหม่ ท่านต้องเรียนรู้วิธีที่จะรู้ว่ามันทำงานยังไง ท่านต้องเข้าใจมัน apply มันให้ได้ และสิ่งที่ท่านต้องติดตัวไปและเป็นบทบาทไปชั่วชีวิตของท่านเช่นเดียวกัน ท่านต้อง lifelong learning ครับ สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาเนี่ยเป็นสาขาที่ไม่เคยหยุดนิ่งครับ และท่านต้องเรียนรู้ไปชั่วชีวิตของท่าน คุณพ่อผมให้ผมเรียนภาษาไทยหรือสังคมนะครับ สมัยที่จะเรียนปริญญาตรี ท่านบอกว่าเชื่อพ่อเถอะ ถ้าเรียนภาษาไทยเนี่ยชีวิตนี้สบายเพราะอะไรไม่ต้องตามอะไรเลย นะแต่ความเป็นคนอายุยาวแล้วคิดว่าเทคโนโลยีมันเท่มาก หลังจากอยู่ใน field นี้มาตลอดนะฮะยังไม่เคยได้หยุดการเรียนรู้เลยครับ เพราะเราต้องเรียนรู้ไปจนตลอดชีวิต เพราะมันเปลี่ยนตลอด ภาษาไทยไม่เคยเปลี่ยนเลยครับ เปลี่ยนน้อยมาก ภาษาอังกฤษไม่เคยเปลี่ยนเลยครับ คณิตศาสตร์ก็ไม่มีการเปลี่ยน แต่ละศาสตร์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนัก จะมีองค์ความรู้ใหม่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะ แต่เทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาเปลี่ยนตลอดเวลา คนรุ่นหนึ่งเรียนมาอย่างหนึ่ง พอรุ่นหนึ่งเรียนอีกอย่างหนึ่ง อีกรุ่นหนึ่งเรียนอีกอย่างหนึ่ง มาถึงรุ่นนี้ก็เรียนอีกอย่างหนึ่ง บทบาทของเราเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราจึงมีการประชุมวิชาการทุกปีครับ และหวังว่าปีหน้าเราจะเจอกันอีกครั้งใน ปีที่ สามสิบหก นะครับ ของ กระบวนการในการที่จะสืบต่อโสตเทคโนสัมพันธ์แห่งประเทศไทยสืบไปครับ และนี่คือบทบาทนักเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษาในยุคที่เกิดการเปลี่ยนผ่านครับ หวังว่าทุกท่านวันนี้คงจะมีความสุขนะครับ เราจะพบกันใหม่ในปีหน้าครับ และผมขอทิ้งท้ายด้วยคำพูดของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาว่า ท่านไม่ต้องกลัวครับว่าเทคโนโลยีจะเข้ามาแทนที่ครู ท่านไม่ต้องกลัวครับว่าเทคโนโลยีมันจะเข้ามาแทนที่ทุกอย่าง ตราบใดที่เรายังมีมนุษย์เนี่ยนะฮะ เทคโนโลยีไม่สามารถแทนมนุษย์ได้ แม้ว่ามันจะเป็น เอ ไอ มันจะเป็นหุ่นยนต์ มันจะเป็นมนุษย์ดิจิตอลอะไรก็ตาม แต่มันไม่สามารถจะแทนมนุษย์ได้ครับ เพราะคนที่จะสอนคนได้ก็คือคนด้วยกันครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ